อ่ามาดู lick สำหรับโซโล่ครับเรียน lick ของสิงห์เฒ่านะครับ ผมเล่นอยู่ในตำแหน่งของคีย์ E minor อยู่ใน pentatonic นะครับอ่า ก็จะเป็นอย่างนี้สายหนึ่งสายสองช่องที่สิบสอง ดีสายหนึ่งก่อนสายสอง แล้วมาขยับมาสายสองช่องที่สิบสายหนึ่งช่องที่สิบ อ่าจากนั้น มาสายสองช่องที่สิบสอง pull off มาช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบสอง ครับ บล็อกก็จะเป็นอยู่แค่ประมาณนี้ชุดนี้ พอชุดต่อมาก็จะเป็นเสียงบล็อกเสียงเดียวกันก็จะเป็นสายสองช่องที่ สิบห้า สายสามช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบสองสายสามช่องที่สิบสอง แล้วมาสายสามช่องที่สิบสี่เป็น off มาช่องที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสี่ ชุดที่สอง พอชุดที่สาม ก็จะเป็นสายสามหักข้อหักข้อทาบนิ้วทาบก็สายสามช่องที่สิบสี่ สายสี่ช่องที่สิบสี่ สายสี่ช่องที่สิบสองสายสามช่องที่สิบสอง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่เป็น off มาช่องที่สิบสอง สายห้าช่องที่สิบสี่ นี่ประมาณนี้ พอชุดสายสี่สายห้าก็จะเป็นสายสี่ช่องที่สิบสี่ สายห้าช่องที่สิบสี่ สายห้าช่องที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสอง อ่าแล้วกลับมาสายห้าช่องที่สิบสี่ pull off มาช่องที่สิบสอง ไล่ถอยหลังช่องที่สิบ ผมก็ hammer on มาช่องที่สิบสอง ลงมาสาย สี่ช่องที่เก้า hammer on มาสอง อ่า แล้วลงมาสายสามช่องที่เก้า hammer on มาสิบเอ็ด pull off มาช่องที่เก้า แล้วกลับขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสอง pull off มาเก้า แล้วก็ hammer on มาสิบสองอีกครั้ง อ่าจากนั้นลงมาเก้า สิบเอ็ด สิบสอง ทีนี้ผมจะเล่นบน นี่มันเป็นเก้าสิบสิบเอ็ด นะครับมาสายสี่ที่สิบสองสิบสองเก้า พอชุดที่สองก็จะเป็นเพิ่มช่องที่สิบสองมาช่อง เล่นสองชุด นะผมก็จะไล่ลง ก็จะเป็นสายสองช่องที่สิบสิบเอ็ดสิบสองกด chromatic แล้วขึ้นมาสายสามที่สิบสิบสองเก้า สองสายสองก็จะเป็น สิบสิบเอ็ดสิบสองกลับมาเป็นสิบเอ็ดสิบ สามช่องที่สิบสอง จากนั้นลงมาพอชุดต่อมามาส่งตรงนี้ผมจะเล่นตรงนี้ สายสองช่องที่สิบเอ็ดสิบสอง สิบเอ็ดและขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่กับสิบสอง สิบห้าแล้วก็มาลงจบ E minor น่าจะ ประมาณนี้ครับ